ทำไมเบสถึงลบรูปไอจีผมไม่รู้อันนี้อันนี้คือโบลู ถ้าจะลบเพราะว่าลบปัญหาเลี่ยงปัญหาเนี่ยก็รู้แต่ว่าคุยกันหลังมาน่ะเพื่อนปกติ อืม แต่เรื่องอันเรื่องที่ว่าดราม่าเรื่องสังคมดารานี่อันนี้ก็บอกหยอกกันอยู่แต่บอกหยอกกันอยู่แล้วส่วนแฟนคลับแต่ดราม่ามันก็ห้ามบ่ได้ มันก็ห้ามไม่ได้ถูกปะ มันมันถูกไหม หมายความว่า เหมือนครั้งหนึ่งนางไปไลฟ์สดคำว่า สังคมดาราเขาไม่แคปหนึ่งสองสามสี่ นางก็โดน เอฟ ซี บ้าให้นางอันนั้นก็เป็นเรื่องของคนเบ้าหยอกกันแล้ว เอฟ ซี ฟังแล้วเข้าใจผิดก็ห้ามไม่ได้
ล่าสุดก็มีเรื่องให้ชาวด้อมเนี่ยต้องสืบเสาะกันเลยแหละคุณผู้ชมสำหรับนะคะคู่เพื่อนซีคู่จิ้นที่กระแสมาแรงนะคะตั้งแต่ปีที่แล้วอย่างคู่ของบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็สาวเบสรักษ์วนีหรือว่าเบสคำสิงห์นี่แหละค่ะคุณผู้ชมโดยก็ล่าสุดนี้เลยนะคะเมื่อมีการเข้าไปส่องในช่องทาง อินสตาแกรม ส่วนตัวทั้งของบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะและของสาวเบสเองค่ะทั้งสองคนก็ได้มีการ unfollow กันไปเป็นที่เรียบร้อยแต่ใดๆเนี่ยก็ไม่รู้นะคะว่าเอ๊ะหรือว่าคู่นี้เขาไม่ได้ติดตามกันตั้งแต่แรกหรือเปล่าอ่ะอันนี้เนี่ยก็ไม่แน่ใจเพราะเมื่อเข้าไปส่องทั้งของบิ๊กนะคะบิ๊กเนี่ยก็ไม่ได้ติดตามเบสและเข้าไปส่องที่ของเบสนะคะเบสก็ไม่ได้ติดตามบิ๊กแล้วนั่นเองจึงเป็นคำถามนะคะที่ชาวเน็ตเนี่ยต่างถกกันสนั่นว่าเกิดอะไรขึ้นกับคู่เพื่อนซีอย่างคู่นี้ท่ามกลางชาวเน็ตนะคะแฟนคลับเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์กันมากมายทั้งบอกนะคะว่าเคยฟอกันด้วยหรอน่าจะมาจากที่เบสสามล่าสุดไหมนะคะบางก็บอกเขาว่าปล่อยเขาเธอแยกย้ายลดแรงกดดันนะคะเขาเป็นเพื่อนรักกันอยู่ดีๆเพราะ เอฟ ซี ตัวดีบางคนนี่ล่ะทำให้ต้องเสียเพื่อนที่ดีไปนะคะแล้วก็ยังมีอีกหลายต่อหลายคอมเมนต์แหละคุณผู้ชมจากชาวเน็ตที่มีการเข้ามาถกกันสนั่นนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับคู่ของเบสบิ๊กแต่ว่านะคะคุณผู้ชมหากเราย้อนไปก่อนหน้านี้ทางด้านของบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เองเจ้าตัวเนี่ยออกมาไลฟ์สดพร้อมกับนะคะมีการตอบคำถามนะคะชาวเน็ตชาวด้อมนี่แหละที่ถามกลางไลฟ์นะคะซึ่งชาวเน็ตเองก็ได้ถามนะคะว่าทำไมเบสถึงลบรูปใน ไอ จี ซึ่งบิ๊กเนี่ยก็บอกว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่รู้นะคะแต่ว่าคุยกันหลังบ้านแล้วคือปกติแต่เรื่องที่ดราม่านะคะสังคมดาราอันนี้ก็พูดหยอกกันเฉยๆส่วนแฟนคลับนะคะจะดราม่าเนี่ยมันก็ห้ามกันไม่ได้ยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปย้อนฟังนะคะเสียงของบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่เจ้าตัวออกมาไลฟ์สดก่อนหน้านี้นะคะเผยถึงสัมพันธ์กับเบสว่าทั้งสองคนหลังบ้านคือคุยกันปกติก่อนที่จะมีการถูกจับตานะคะว่า unfollow กันเกิดขึ้นเดี๋ยวเราไปย้อนฟังเสียงของบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กันค่ะ
ทำไมเบสถึงลบรูปไอจีผมไม่รู้อันนี้อันนี้คือโบลู ถ้าจะลบเพราะว่าลบปัญหาเลี่ยงปัญหาเนี่ยก็รู้แต่ว่าคุยกันหลังมาน่ะเพื่อนปกติ อืม แต่เรื่องอันเรื่องที่ว่าดราม่าเรื่องสังคมดารานี่อันนี้ก็บอกหยอกกันอยู่แต่บอกหยอกกันอยู่แล้วส่วนแฟนคลับแต่ดราม่ามันก็ห้ามบ่ได้ มันก็ห้ามไม่ได้ถูกปะ มันมันถูกไหม หมายความว่า เหมือนครั้งหนึ่งนางไปไลฟ์สดคำว่า สังคมดาราเขาไม่แคปหนึ่งสองสามสี่ นางก็โดน เอฟ ซี ว่าให้นางอันนั้นก็เป็นเรื่องของคนเบ้าหยอกกันแล้ว เอฟ ซี ฟังแล้วเข้าใจผิดก็ห้ามไม่ได้ ผมก็ห้ามบ่ได้ มีแต่แฟนคลับดราม่ากันเองจริงๆผมยังดอก แต่ถ้าเรามีสติเรานิ่งเรานิ่งเรามั่นอยู่กับสิ่งที่เราทำอยู่อ่ะ มันจะรู้คำตอบ อืม แต่ถ้าเรานิ่งมั่นไม่ใช่นะไม่ทำนะ นิ่งนิ่งไปเลย <coughs> แต่ว่าข่อยคุยเล่าแล้วว่า ถ้ามันด่ามากอะเศร้าซาพักซา พักไปสกอนเบรกสกอน